ขออนุญาต จับเวลาครับ
ไม่เป็นไรอ่ะ
ยาสีฟัน D-dent ช่วยลดคราบสะสมของคราบพลัคลมหายใจสดชื่นยาวนานถึง สิบสอง ชั่วโมง
หรือจะเป็นยาสีฟัน D-dent สูตรใหม่ Booster Double Action ตัวนี้ช่วยลดอาการเสียวฟัน ลดอาการฟันผุ ลดการสะสมของคราบพลัคได้ดีเยี่ยม
แกฉันปากเหม็นจริงเหรอ
แบบบู Herbal Mouthwash น้ำยาบ้วนปากที่ปราศจากส่วนผสมของแอลกอฮอล์ช่วยลดกลิ่นปากและทำให้ลมหายใจหอมสดชื่น
มาแปรงฟันซะหน่อย
ถ้าขนาดเนี้ยแกก็ใช้เถอะ
โอเคใช้ก็ใช้
ของดีต้อง D-dent
เฮ้ย มั่นใจขึ้นแล้วอะ ติดเธอไม่ไหว ติด D-dent เขาแล้วทนไม่ไหว เพราะมันดีมากไง แค่เม็ดเธอเคี้ยวบีบลงแป้งบนแปรงสีฟัน แล้วก็ใช้ ติดพี่ไม่ไหว ติดรอยยิ้มพี่ป้องเขาไม่ไหว ขอมองใกล้ๆไง แค่เพียงคืบเดียว จะไม่เลี้ยวมองไปไหน จะจำไว้ ฟันขาวเพราะใช้ดีเด่นนี้ไง จบแล้วค่ะ
ขอบคุณมากครับ ขอเสียงปรบมือ